สวัสดีครับ วันนี้ก็สิมา เตรียมอุปกรณ์สำหรับออกล่า หนูครับ ฤดูกาลล่าหนูมาถึงแล้ว เพราะว่าเขาก็เริ่มเกี่ยวเขาเกี่ยวหยังกันเบิดแล้ว เริ่มหนูก็เริ่มเข้าป่าไว้เขายังนะครับ หลักๆของมันที่มี นี่ครับ นี่เพิ่งเฮ็ดแล้วใหม่ๆ แปดสิบกว่าหลัง นะครับบ่วง มีบ่วงผมใส่เบอร์สิบสองนะครับเพราะว่าใส่เบอร์ใหญ่บ่ค่อยเป็นมันเลย แล้วก็ แล้วสองก็จะเป็น กับครับ มีทั้งสองอย่าง ซึ่งแบบสี่เหลี่ยมกับไปเครื่องวงกลมนี่ ไหนครับอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับเนื้อเด็ดนะครับนี่ เนื้อเด็ดบ่เด็ดก็ มีส่วนครับ ตัวนี้บ่เขาเขาบ่เขา อันที่สามก็ นี่ครับตอก ตอกสันหนูครับอันนี้สั่งมาใน เว็บครับนี่ สั่งมานำเพจเรา สั่งมาโดนแล้วตั้งแต่ปีกายปีก่อนเหมือนกันจำบ่ได้ว่าซื้อเพจหยัง แต่ก็สั่นได้หลายตัวแล้วครับนี่ แต่ทีนี้อันนี้ครับปืน อันนี้ว่านมัดเนาะครับนี่ อันนี้เป็นแบบคือครับ เอาไปยิงทีเลย อีกอันหนึ่งก็สิเป็น ปืนพาธรรมดาเฮา มัดแล้ว นี่ครับเฮ็ดแบบง่ายๆเลย อืม ลูกก็สิเป็นอันนั้นครับ เอาไว้หยอดเขายิงหนูครับ หรือว่าสั้นตอกยิงนี่แหละสั้นตอกยิงสิตัวนี้สิ ง่ายกว่าคือมือเดียวมือหนึ่งสั้นตอก สิยิงเลย แล้วก็ อีกจักหน่อยก็สิหนูกับเขา ป้าไว้ครับ อยู่ข้างคลองข้างหยังสิ นี่ครับสำคัญเลยนี่ เอาไว้ตักหยอดเขานะครับสียาวๆเติบ พูนครับ ไกลเติบอยู่แนวตักเขา แนวหยอดเขากันเถอะ ก็บ่มีอย่างไรครับมีวันแค่นี้แหละ อุปกรณ์ นี่ครับก็จะมีบ่วงปืน แนวหยอดเขากับ ตอก ว่านี่แหละครับ ก็บ่มีอย่างไรสำหรับฤดูกาลนี้ ครับมื้อนี้ก็สิออกล่าครับว่าสิไปหาใส่บ่วงก่อน อาจจะติดตอกไว้แต่ว่าฝนคือสิตกห้องหึมหำหึมหำอยู่ครับนี่ เบิดหน้าฝนแล้วนะ ถ้ามีวิธีล่าหนูแบบใดก็คอมเมนต์ก็มาบอกกันได้นะครับ เพราะว่าผมก็ เป็นวัยรุ่นอยู่ครับมันห้อยบ่ค่อยฮู้ปานใด ก็ฮู้ซ้ำฮู้ตามผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ดแหละครับ ก็จั่งใดก็ แนะนำกันเข้ามาได้ครับ ว่าวิธีหาหนูแบบใดมันคือ หรือว่าใส่เบ็ดใส่หยัง ใส่เหยื่อหยัง ก็แนะนำกันเข้ามาได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ ขอบคุณ